กับเราอะ เหมือนกับว่าเราโดนมาใส่ร้ายว่า ไอโยนมันคนอย่าง งั้นไอโยนมันคนอย่างนี้ แล้วก็ไปเชื่อเขาแล้วโดยที่ว่าไม่ไม่ถามแล้วก็ไม่ไม่มาอะไรมารับฟังอะไรจากผมบ้างเลยเหรอว่า เฮ้ยสิ่งที่เขาพูดอะเขาจะรู้ดีกว่าไปกว่าตัวผมได้ยังไงคนอื่นอะถูกต้องปะ คนอื่นจะไปรู้ดีกว่าตัวเราได้ยังไงอะ เออผมเป็นคนที่ว่าใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ดีก็คือดีไม่ดีก็คือไม่ดีถูกก็คือถูกผิดก็คือผิด เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่า บางคนบางท่านน่ะที่แบบเราไม่ได้มาว่านะแต่ว่า มันมันเป็นจริงๆอะไปฟังฟังอยู่ข้างเดียวอะฟังเหมือนคิดว่าเอ้ย สรุปอันนี้คือโยนหรือว่าไอคนที่บอกคือโยนคุณถึงเชื่อคนนั้น เป็นอย่างนี้ไปแล้ว จริงแล้วผมเจอแบบนี้มาทั้งชีวิต เจอมาตั้งแต่ตั้งแต่ ตั้งแต่แรกจนถึงตอนเนี้ยอืม โดยที่ไม่ ไปฟังอีรักไม่ฟังอีรักข้าอีลมอะไรเลยก็คือเหมือนคนหูหูเอียงอะฟังข้างเดียวอะมันมาฟังผมอีกสักข้างหนึ่งบ้างหรอ มันมาฟังความคำคำพูดจากปากผมบ้างเลยเหรอคนเลือกที่จะเชื่อคนคนนั้นไปแล้วอะอะไรประมาณเนี้ย มันจะเกิดเรื่องแบบเนี้ยประจำ แต่ผมก็ ไม่เคยมาพูดไม่เคยมาน้อยใจอะไรไม่เคยมามาคิดอะไรเพราะว่า แม่ง ช่างมันเถอะ อืมถ้าเขารักเราจริงเขาคงจะมั่นคงแล้วก็ ถามเราอะอืม เขาคงจะแบบ อืมประมาณนั้น ใครสงสัยอะไรอยากรู้อะไรผมถึงบอกผมเปิดโอกาสให้ถามถามได้เลยเกี่ยวกับตัวผมอะ คุณอยากรู้อะไรถามได้เลย ผมไม่เคยมาปกปิดอะไรด้วย ไม่ไม่ไม่เคยมานั่ง พูดแบบ ผมดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ผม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 เคยมาพูดว่าผมดีไหมล่ะ ผมเคยมาพูดว่าผมดีไหม ถามหน่อยผมไม่เคยพูดหรอกผมพูดแต่สิ่งที่ไม่ดีของผมด้วย แล้วผมไม่ดีอย่างนี้ผมเป็นอย่างนี้มาก่อนผมเป็นอย่างนั้นมาก่อนนี่ผมพูดอย่างนี้ตลอด ผมไม่เคยมาพูดหรอกว่าอุ้ยผมดีอย่างนั้นผมดีอย่างนี้อุ้ยผมเก่งอย่างนั้นผมเก่งผมไม่เคยมาพูดคนเราอะ ใช่ไหมอะทุกคน แล้วอะไรอะสิ่งที่มันมันตรงใจกับ หรือว่าถูกใจของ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 ทุกคนน่ะที่จะทำให้มามา มามาเป็นมามา มา support ผมมามามาเป็นกำลังใจให้ผมอะไรล่ะ คือทำคือตรงนั้น ซึ่ง สิ่งที่ผมเป็นอยู่ทุกวันนี้มันไม่ดีหรอ อะไรประมาณเนี้ยอืม พยายามที่จะแต่ไม่อยากจะมาพูดเรื่องพวกนี้เลยนะแต่ว่ามันอดพูดไม่ได้ อ๋อเมื่อคืนสงสารหญิงมันลื่นนะหญิงมันเป็นคนไม่ระวังตัวอยู่แล้ว มันเป็นคนอย่างนี้แหละ เวทีมันลื่นรองเท้ามันก็ลื่นด้วย